สวัสดีนะครับ Dusitรถมือสองวันนี้พามารีวิวนะครับ เจ้า TZR เฮ้ยมัน R หรือมัน RR TSR นะครับตัวนี้เป็นแดงขาวสีแท้เดิมนะครับ เอกสารเล่มโอนนะครับ ขาดเกินพรบนะครับ ไม่ได้ต่อ เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้นะครับ นี่เลขชัดเจนนะครับตำหนิรถเป็นรถจอดนานนะครับ ตามสภาพเครื่องกดลงนะครับ ชิวหน้ามีหักตรงนี้ แต่ชิวครบนะเนี่ยมีหัก เอาไว้ซ่อมได้นะครับ เหมาะสำหรับสายปั้นนะครับคาบูมอเตอร์วาล์วอยู่ครบนะ นี่เห็นไหมนะครับอยู่อันในนะครับมอเตอร์วาล์วสีเหลือง แล้วก็แรงอัดโอเคนะ เผื่อๆอันนี้จะติดด้วยแหละนะครับ แต่อันนี้ผมปล่อยตามสภาพก่อนนะ ถ้าติดเมื่อไหร่อาจจะต้องขยับราคาขึ้นนะครับ แล้วก็ดีตำหนิประมาณนี้นะครับ ท่อ ไม่รู้ฝั่งนี้มันหักสองข้างเลยนะพักเท้านะครับ ก็ชุดสีมีร่องรอยบ้างนี่อ่ะเห็นไหมหักสองข้างเลย นี่หักสองข้างนะครับ ชุดสีครบนะอกไก่กางเกงก็มีนะครับ กระโปรงแล้วก็บางโคหน้าไม่มีนะครับ ไม่มีกุญแจมานะครับ ก็เลยเดี๋ยวปล่อยตามสภาพก่อนเดี๋ยว ถ้ายังอยู่อาจจะต้องทำให้ติดนะครับ แต่ถ้าติดเมื่อไหร่ราคาขยับทันทีนะครับ ก็ใครหาอยู่รีบนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผม